สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Tefal Thailand อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำผู้ช่วยใหม่ที่ทำให้การทำความสะอาดบ้านง่าย ด้วยนิ้วเดียวทำได้ยังไงเหรอคะ นี่เลยค่ะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น Tefal X-PLORER SERIE 45 รุ่น RG8275 เครื่องเดียวสะอาดทั้งบ้าน หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเครื่องนี้ทำงานยังไง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น Tefal X-PLORER SERIE 45 รุ่น RG8275 เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นพร้อมถูพื้น ที่มีความพิเศษตรงที่สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เราใช้นิ้วของเรากดปุ่มเปิดเครื่อง หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เจ้าหุ่นยนต์ทำความสะอาดบ้านของเราได้ทันทีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถเปิดแอป ตั้งค่าเวลาและเลือกโหมด ผ่านแอปพลิเคชัน Tefal Robot ที่ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android อีกด้วยค่ะโดยมี 3 โหมดในการทำความสะอาด เพื่อการทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึง ทั้งโหมดอัตโนมัติที่จะทำความสะอาดทั่วทั้งพื้นที่ของห้อง โหมดทำความสะอาดตามแนวกำแพง และโหมดด่วนสำหรับทำความสะอาดห้องอย่างเร่งด่วน โดยใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ หุ่นยนต์รุ่นนี้ยังสามารถขึ้นไปทำความสะอาดบนพื้นพรมได้สูงถึง 15 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียว แต่ถ้าพรมเป็นขนยาวๆ ทางเราขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงค่ะ สะอาดมั่นใจด้วยระบบทำความสะอาดแบบ 4 in 1 ปัดกวาดดูดถูครบจบในเครื่องเดียว จัดการได้แม้แต่ฝุ่นละอองขนาดเล็ก เก็บเรียบสะอาดหมดจดเลยค่ะ เพราะมีแปรงด้านข้างทำความสะอาด 2 ด้าน ที่ช่วยปัดทำความสะอาดตามมุมต่างๆ และในบริเวณที่เข้าถึงได้ยากแปรงตรงกลางเป็นขนแปรง Turbo Brush สำหรับกวาดทำความสะอาดฝุ่นและเศษสิ่งสกปรกมาที่ช่องดูดฝุ่นตรงกลางค่ะ โดยมีไส้กรองฝุ่นทำหน้าที่แยกฝุ่นออกจากอากาศบริสุทธิ์ กล่องเก็บฝุ่นความจุ 0.44 ลิตร ถอดออกทิ้งได้ง่าย สะดวกเพียงแค่ดึงกล่องออกมาเทฝุ่น เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ และสามารถดูดฝุ่นไปพร้อมกับถูพื้นได้ในครั้งเดียว พร้อมมาพร้อมกับแท้งน้ำความจุ 110 มิลลิลิตร และให้ผ้าไมโครไฟเบอร์มา 2 ผืน เราแค่เติมน้ำเข้าแท้งนำผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ชุบน้ำหมาดๆมาติดกับแท้ง แล้วนำแท้งไปติดเข้ากับตัวเครื่อง แบบนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ สะดวกใช่ไหมล่ะคะ ที่เครื่องนี้ทำความสะอาดได้อย่างคล่องตัวทั่วทั้งบ้าน เพราะมีความสูงเพียงแค่ 8 เซนติเมตร มีพลังดูดสูงสุดที่ 1,200 ปาสกาล ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมอิออน โดยใช้เวลาในการชาร์จเพียงแค่ 6 ชั่วโมง สามารถใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุด 150 นาที หากใครกังวลใจว่าบ้านมีพื้นที่ต่างระดับเยอะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราเครื่องนี้ยังมาพร้อมคุณสมบัติพิเศษอีก นั่นก็คือระบบนำทางอัตโนมัติ ที่ผสานการทำงานของเซ็นเซอร์อินฟราเรด เซ็นเซอร์ป้องกันการชน และเซ็นเซอร์ตรวจจับพื้นที่ต่างระดับเข้าด้วยกัน เพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวาง และป้องกันไม่ให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นตกจากความสูงต่างระดับค่ะ เห็นแบบนี้แล้วอยากให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่น Tefal X-PLORER SERIE 45 รุ่น RG8275 เครื่องเดียวสะอาดทั้งบ้าน เข้ามาเป็นผู้ช่วยทำความสะอาดบ้านแล้วใช่ไหมล่ะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบ Tefal Thailand และอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา Tefal Thailand ค่ะ